ปัญหาที่สองครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการละหมาดตอรอเวียห์รวมถึงละหมาดวิเตร ที่ถามเข้ามาถามว่าในละหมาดวิเตรเนี่ยดูอากุนูตเนี่ย เริ่มอ่านได้ตั้งแต่ตอนไหน คืนแรกเลยไหมหรือจะช่วงครึ่งหลัง
เออก่อนก่อนรอมฎอนเนี่ยผมตอบคำถามบ่อยเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องกูนูตในละหมาดซุบฮี
ครับ
พี่น้องถามเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอืมกูนูตในละหมาดซุบฮีก็แต่พอรอมฎอนมา
เกี่ยวกับซุบฮี มีกุนูตวิเตรอีก
กูนูตซุบฮีหายไปแล้วมาเจอกูนูต
ของวิเตร
เรื่องกูนูตในวิเตรอีก
ครับ
คือคำว่ากูนูตในทางภาษาเนี่ยมันแปลว่าอัสสุกูต
ครับ
แปลว่านิ่ง
ครับ
อาจารย์อามีนนั่งนิ่งๆยืนนิ่งๆอยู่นิ่งๆนั่นแหละในทางภาษาอ่าในทางภาษานะเรียกว่ากูนูตแต่ไม่ได้หมายความว่า
คือกุนูต
เวลาที่เราละหมาดเนี่ยเราจะอยู่ในอริยาบถนิ่งๆแล้วนั่นคือกูนูตแล้วไม่ใช่ ความหมายในทางศาสนาหมายถึงการวิงวอนขอ
ครับ
ดุอา ในในในขณะที่เราละหมาด
ละหมาดครับ
อ่าซึ่งกูนูตในละหมาดวิเตรเนี่ยก็มีอยู่ตลอดทั้งปีอ่ะ ถ้าพี่น้อง เอ่อละหมาดในยามค่ำคืน
ครับ
บางบางบางท่านก็ละหมาดอิชาแล้วโอ้ไม่ไหวแล้ว
ก็วิเตสต่อเลย
คงจะไม่ได้ขึ้นมาตะฮัจญุดแน่ละหมาดอิชาเสร็จแล้วเอาวิเตรสักรอกอัตหนึ่งเสร็จแล้วก็นอนไม่ไหว ก็วิเตรเนี่ยมันเป็นสุนนะสำหรับอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือ
ครับ
ถ้าเราขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดกิลากิยามุลเลน พอละหมาดตะฮัจญุดเสร็จก็ละหมาดวิเตร วิเตรก็คือละหมาดที่เป็นจำนวน
ขี้
คี่จะหนึ่งรอกอัตก็ได้สามก็ได้ห้าก็ได้เจ็ดเก้าก็ได้นะ
สาม ให้เป็นเลขคี่
ให้เป็นเลขคี่แต่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ชี้แนะว่าถ้าใครเกรงว่า มันจะมันมันจะไปชนกับเวลาซุบฮีนบีบอกว่าให้ให้วิเตรรอกอัตเดียว อืม
นั่นคือจะไม่ทันแล้วก็คือให้เหลือรอกอัตเดียว
อืม ตอนนี้เรื่องของการกูนูตหมายถึงการขอดุอา การขอดุอาในละหมาด
ครับ
วิเตร ในละหมาดวิเตรซึ่งหะดีษที่เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปในหมู่ฟุกอฮะ บรรดานักฟิกก็คือหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอน กูนูตให้กับหลานชายของท่านที่ชื่อฮัสซันซึ่งเป็นลูกของอาลีอิบเนอบีตอเลบ ว่านบีสอนให้ขอดุอากูนูตอัลลอฮุมมะฮดินีฟีมันฮะดัยวะอาฟินีฟีมันต้นนี้แหละที่เราอ่านกันอยู่เป็นประจำ
ครับ เอ้าอันนี้คือ ดุอากุนูตในวิเตร
ใช่
ไม่ใช่ซุบฮีนะ
<laughs> เราก็เคยตั้งคำถามว่าเอาทำไมของซุบฮีไม่มีหรือไง คนที่เอาไปอ่านคนที่อ่านกูนูตในซุบฮีทำไมต้องเอาดุอา
ในซุบฮี ครับ ของวิเตรไปอ่าน
ของกูนูตในวิเตสเอาไปใส่ในละหมาดซุบซุโบฮ์มันทำไมอ่ะ
ครับ
เอาเอากันไว้ก่อนเราไม่ได้พูดถึงซุโบฮ์
ครับอันนี้เอาวิเตรก่อน
อ่าวิเตส การขอดุอาในวิเตสอย่างนี้เราก็ทำได้ตลอดเนี่ย ทั้งตะปีนั่นแหละ
ไม่มีปัญหา คือจะเสียงดังเสียงค่อยได้ทั้งหมด
อ่า อ่ากูนูตในละหมาดวิเตสปัญหาก็คือแล้วในรอมฎอนล่ะ
ครับ
แล้วในรอมฎอนล่ะ
โอ้วิเตทุกคืน
พอในรอมฎอนเนี่ยเรา จะพบว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ออกมานำ ซอฮาบะห์ละหมาดพอนบีออกมาซอฮาบะห์ก็มาละหมาดตามนบี พอข่าวแพร่กระจายไปใน นครมะดีนะห์ว่านบีออกมานำละหมาดก็มากันฮูเลย มาก็ทยอยกันมา
ยิ่งเยอะขึ้นยิ่งเยอะขึ้น
ยิ่งเยอะขึ้นนบีก็ออกมานำแค่สองสามคืน
ครับ
แล้วนบีก็ไม่ได้ออกมานำแต่นบีละหมาดในบ้านในบ้านของท่าน
ละหมาดคนเดียว ครับ
นบีก็ไม่ได้ออกมานำ
เพราะว่ากลัวจะเป็นความยากลำบากหรือ
ในในช่วงที่
ครับ
นบีก็เกรงว่าจะเป็นฟัรดู
ครับ
ซึ่งจะเป็นความยากลำบากแก่อุมมะห์ของท่านในช่วงที่นบีไม่ได้ไม่ได้ออกมานำซอฮาบะห์ก็ก็ต่างคนต่างละหมาดกันพอนบีออกมานำก็
ก็เป็นจะมา
ละหมาดตามนบี
ครับ
ตอนนี้ไม่มีคำรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ ว่าท่านนบีทำการกุนูตในวิเตตในช่วง ในช่วงที่ท่านเป็นอิหม่ามนำ
ละหมาดอยู่ครับ
ในรอมฎอนเนี่ยกิยามุรอมฎอนเนี่ยก็ไม่มีคำรายงาน จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับศ็อลลัลลอฮุ
แต่ก็มีคำรายงานที่อ้างไปถึง บรรดาคอลีฟะห์และบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกสถานะของของหลักฐานเนี่ยคือหะดีษที่สืบอ้างไปถึงท่านนบีเขาเรียกว่าหะดีษมัรฟูอะ
มัดตัว
สืบไปถึงนบีแต่นี้อย่างชนิดที่สืบไปถึงนบีไม่มี เรื่องเรื่องเรื่องกูนูตในวิเตตในในรอมฎอนนะ
ก็มาดูอีกระดับหนึ่งครับ ตะเราะเวียห์รอมฎอนครับ
อ่านกิยามุรอมฎอนเนี่ยไม่มี ก็มีที่สืบไปถึงอ้างไปถึงบรรดาคอลิฟะห์และก็บรรดาซอฮาบะห์เขาก็เรียกว่าเป็นหะดีษเมากูฟ
ครับ
ซึ่งท่านอบูบักรหรือท่านอุมัรหรือท่านอุสมานท่านอาลีและบรรดาซอฮาบะห์คนอื่นๆก็ทำการกุนูต
ครับ
ในละหมาดวิเตรด้วย
ก็คืออ่านดุอากุนูต
อ่า ใน
คือจะเสียงดังเสียงดังหรือเสียงค่อย
อ๋อ ปัญหาเดี๋ยวเอาทีละประเด็นทีละประเด็น
ครับ ครับ
คือบรรดาซอฮาบะห์ทำการกูนูตบรรดาคอลีฟะห์ทำการกูนูตเนี่ยถามว่าใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงทางศาสนาได้ไหม ก็ต้องบอกว่าได้ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งว่าอะลัยกุมบิซุนนะตีจำเป็นต่อพวกท่านทั้งหลายที่จะต้องยึดเอาสุนนะของฉัน ว่าซุนนะติลคุลาฟาอิรรอชิดีนันมะฮดียินและสุนนะ
ครับ ของคอลิ
ของบรรดาคอลีฟะห์ที่ปราดเปรื่องที่อยู่ในทางนั้น เพราะงั้นการที่เราพบ หลักฐานการกระทำของบรรดาคอลีฟะห์
ครับ
ก็ถือว่าสามารถที่จะนำเอามาเป็นข้ออ้างในเมื่อเราไม่พบ จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพบจาก
ใช้เป็นหลักฐานได้
พบจากบรรดาคอลีฟะห์ก็ถือเอามาเป็นหลักฐานได้เพราะงั้นการกุนูตในวิเตสเนี่ยไม่ได้มีปัญหา
ครับผม
หมายถึงในรอมฎอนนะ
ครับ
ในรอมฎอนที่เราพูดเจาะจง
คืออันนี้คือพูดนี่คือกุนูตในรอมฎอน
ถ้ากุนูตวิเตรทั้งปีกุนูตทั้งปีอันนั้นก็ไม่ได้เป็นไรอันนี้เฉพาะในกรณีของเดือนรอมฎอนเนี่ย
ครับ
ฮุกกลมมันก็คือสุนนะ
ครับ
คือไม่ใช่วาญิบคือถ้าเราเราละหมาดวิเตรในในรอมฎอน ยี่สิบเก้า สามสิบคืนไม่ได้กุนูตเลยก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่บาปแล้วก็ไม่เสีย
ไม่ไม่เสียเพราะว่ามันเป็นสุนนะ
ละหมาดด้วย ครับ
มันเป็นสุนนะเท่านั้นเองแต่นี้ถ้าเราจะกูนูตถามว่าอ้าวจะกูนูตได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็คือแนวเราเป็นก็ต้องย้อนไปดูแนวการปฏิบัติของบรรดาซอฮาบะห์
ครับ
ก็คือตั้งแต่คืนแรกของรอมฎอนเลยก็สามารถที่จะกูนูตได้เลย
กุนูตได้เลย
แต่ว่าบรรดาซอฮาบะห์โดยส่วนใหญ่ที่ทำการกูนูตเนี่ยก็จะกูนูตในช่วง ครึ่งหลังของรอมฎอน
ครับ คือสิบห้าวันไปแล้ว
อ่าส่วนใหญ่แต่ถามว่าจะกูนูต
ตั้งคืนแรก
ตั้งแต่คืนแรกเลยได้ไหมก็ได้ไม่มีปัญหา
ได้ ครับ
หรือจะเอาอย่างอย่างครึ่งหลังไปเลยก็ได้ไหมก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราอย่าไปวางกฎกฎระเบียบว่าจะต้องเท่านั้น
ก็คือ
เท่านี้เท่าเท่านี้เท่านั้นนะอ่าก็ก็
ครับ คือไม่ถึงขนาดนั้น
อ่าก็คุยกันให้ดี ว่าจะเอา เพราะว่าในในแต่ละมัสยิดเนี่ยจะสลับกันเป็นอิหม่ามใช่ไหมเอาคุยกันให้ดีอ่ะจะกูนูตคืนนี้จะกูนูตว่าคืนนี้มาจะกูนูต
จะแบบไหน ครับ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็เป็นที่รับรู้กันถ้าเป็นในช่วงหลังๆก็จะกูนูตก็มีบางที่เขาก็ไม่กูนูตก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
สามารถกูนูตได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆแต่ว่าบรรดาซอฮาบะห์โดยส่วนใหญ่ก็ทำ เอ่อครึ่งหลัง
ครับผม
ครึ่งหลังของรอมฎอนประเด็นที่อาจารย์อามีนถามว่าแล้วก็จะต้องอ่าน
เสียงดังหรือเสียงค่อย
เสียงดังหรือเสียงค่อยก็คือถ้าในกรณีที่เราละหมาดของเราคนเดียวนะ
ครับ
เราก็อ่านได้ยินของเราคนเดียว แต่ถ้าในกรณีที่เป็นอิหมัม จะเป็นอิหมัมก็เป็นญะมาอะห์ ก็อิหมัมก็อ่านเสียงดัง
ครับ ก็คือให้อิหม่ามอ่านเสียงดังทีนี้พอเสียงดังนี่อาจารย์ครับมีปัญหาถามอีก อามีนได้ไหม
อืมปัญหาที่มันตามมาที่นักวิชาการได้ทำการวิเคราะห์กันก็คือว่า
ครับ
แล้วก็บรรดามะมูมที่ยืนอยู่อิหมัมเขาก็อ่านกุนูต อัลลอฮุมมันซุรินมุญาฮิดีนะฟีที่ไหนเนี่ยเขาว่าเขาก็อ่านกุนูตครับมะมุมที่ฟังอยู่ข้างหลัง
ครับ
เออจะจะยกมือไม่ยกมือนี่นี่เป็นประเด็นมุมมองอีกละอ่า
ครับ เป็นประเด็นอีกแล้วก็จะอามีนไม่อามีน
จะอามีนไม่อามีน
แล้วก็บางที่เนี่ยมีจะมีช่วงยกมือถ้าดูอาตรงไหนไม่เอาคือแบบนี้อีกต่างหาก โอ้ยหลายอย่าง
อาจารย์อามีนเอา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 เฉพาะที่มันที่มัน
ครับ
แตกประเด็นเยอะแยะเลยผมปวดหัว คือเกี่ยวกับเรื่องของการที่บรรดามะมูม
จะอามีน
อาจจะจะอาจจะจะยกมือ
ครับ
ไม่ยกมือจะอามีนไม่อามีนเนี่ยก็ก็
ไม่มีปัญหาได้
มันไม่มีปัญหามันกระทำได้
ครับผม
เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคือร่องรอยจาก
การปฏิบัติของซอฮาบะห์
บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ ศ็อลลัลลอฮุ
ก็ไม่ได้มีปัญหาเพียงแต่ว่าบรรดาฟุกอฮะเนี่ยเขามา มาเช็คว่าอันไหนมันมีน้ำหนักมากกว่ากันนะจะยกหรือจะไม่ยกอันนี้ก็เป็นมุมมองต่าง
ครับ มุมมองของนักฟิก
ก็ก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรื่อง ใหญ่โตมโหฬารอะไร
ครับ
แต่นี้ถามว่า ถ้าในกรณีที่จะกูนูด จะกูนูดก่อนรุกัวหรือหลังรุกัว
หรือหลังรุกัว
ถ้าเราไปสำรวจในการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์
ครับ
โดยส่วนใหญ่เลยนะ เขาจะกูนูดก่อนรุกัว
ก่อนรุกัว
นี่ถ้าพูดถึงโดยส่วนใหญ่นะ
ครับ
จะกูนูดกันก่อนรุกัวไม่ว่าจะเป็นบรรดาคอลีฟะห์อบูบักรอุมัรอุสมานเขาจะกูนูดก่อนรุกัวเพราะกูนูดก่อนรุกัวนี่ทำยังไงเวลาอ่านอันฮัมเสร็จแล้วก็อ่านซูเราะห์
ครับ
พออ่านซูเราะห์เสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่ลง ยังไม่ลงรุกัว
ตอบกุนูตเลย
ก็ กูนูดซะก่อนกูนูดก่อนรุกัวซึ่งซอฮาบะห์โดยส่วนใหญ่นะทำอย่างนี้
ครับ
แต่ เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า จะกูนูดหลังรุกัวบองเงยขึ้นมาซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดาก็ยังไม่ลงสุญูดอ่ะเอากูนูดซะก่อนก่อนจะลง
ยาติดานครับ
ลงสุญูดนะนะ
ครับ
จะกูนูดหลังรุกัวก็ได้ก็มีร่องรอย
การปฏิบัติเหมือนกัน
การปฏิบัติของซอฮาบะห์ซึ่งในกรณีอย่างนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นของความต่าง ที่ต่างบนตัวบทหลักฐานนะ
ครับ
ที่มีร่องรอยการปฏิบัติของซอฮาบะห์ซึ่งเราไม่สามารถที่จะชี้ได้ว่าซอฮาบะห์คนนู้นถูกซอฮาบะห์คนนี้ผิดซอฮาบะห์คนนู้น
ครับ
เรา เรามีหน้าที่ชี้แจงพี่น้องจะเอากูนูดก่อนรุกัวเอาหลังรุกัวเอาเพียงแต่ว่าอิหม่ามมาละอิหม่าม
ครับ ได้
บอกให้บรรดามะมุมได้ได้รู้ได้เข้าใจหน่อย หรืออิหม่ามเองก็ไม่เข้าใจ เลยไม่รู้จะบอกยังไง
คือ คือหนึ่งถ้าจะมีกุนูตต้องชี้แจงให้มะมุมรู้ก่อนว่าเดี๋ยวจะมีกุนูต
กูนูดก่อนรุกัวหลังรุกัวเอาเอา
ครับ ต้องชี้แจงก่อน
คือคนบ้านเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่เราก็จะอิงอยู่กับทางมัซฮับชาฟีอี
ครับ
ใช่ไหมอ่ะมัซฮับชาฟีอีนี่เขาจะกูนูดหลังรุกัว ถ้าใครไปกูนูดก่อนรุกัวเลยนี่เป็นเรื่องเลยนะเป็นเรื่องเพราะว่าพี่น้องบ้านเรานี่ยังไม่ได้เรียนรู้กันมากเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้แต่ว่าแนวการปฏิบัติของซอฮาบะห์โดยส่วนใหญ่จะกูนูดก่อนรุกัว
มีปัญหา ครับ ครับผม
ก็ลองทำดูบ้างไม่เป็นไรจะเราจะได้เรียนรู้กันไปจะเอากูนูดก่อนรุกัวบ้างหลังรุกัวบ้างไม่กูนูดบ้างก็ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
ดีนะชี้แจงก่อนถ้าเกิดไปทำก่อนที่จะมาชี้แจงเนี่ยโหเดี๋ยวปัญหาเกิดแน่นอน
อืม
โอ้นี่เพี้ยนไปแล้วนี่กุนูตก่อนรุกัวได้ยังไงมีที่ไหนเขาทำ
ก็เนี่ย ก็เนี่ยละหมาดตะเราะเวห์เนี่ย
ครับ
เพราะว่าในบางสถานที่ก็จะอ่านเรียงไปเลยนะเอาคือละกี่กี่หน้ากี่ยุสว่าไปเรียงไปเลยพอไปถึงอายะที่มีสุนนะให้ลงสุญูด
ครับ ครับสุญูดซัจดะห์
อิหม่ามเขาก็ลงไปสุญูดอยู่ๆอ่านๆอัลลอฮฺอักบัรเนี่ยลงไปสุญูดแล้วมะมุมข้างหลังนี่พันเลย บางคนซุบฮานัลลอฮ์ เตือนอิหม่ามนึกว่า
นึกว่าอิหมัมลืมรุกัว
นึกว่า นึกว่าอิหม่ามลืมรุกัวอะไรยืนยืนอยู่ลงไปสุญูดเลยอ๋ออ๋อไม่เข้าใจ
ครับต้องชี้แจงก่อน
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิหม่ามถ้าวันนี้จะอ่านในอายะที่มี สุญูดมีสุนนะสุญูดอย่างเงี้ยบอกให้มะมุมได้ได้รู้เรื่องกันก่อน
ครับ ครับผม
จะได้ไม่พลาดเพราะว่าความรู้ของคนเนี่ยไม่เท่ากันบางคนเขาเรียนเขารู้เขาเขาทำได้
ครับผม
เขาก็ทำตามอิหม่ามลงไปบางคนไม่เรียนไม่รู้ก็เก๋ๆกังๆไม่เอาไว้ซุบฮานัลลอฮ์แล้วก็ยังไม่เอายืนคอยดีกว่าให้ได้อิหม่ามขึ้นมาอิหม่าม
เอาไงดี
บางคนก็ลงตามบางคนก็จะลงไม่ลงจะสองจิตสองใจ
โอ้เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะไม่กูชั่วในการละหมาดอีก
อืม